พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมเลวีนิติบทที่หนึ่งข้อที่สามและบทที่สองข้อที่หนึ่งบันทึกว่า ถ้าเครื่องบูชานี้เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวจากฝูงโคก็ให้เขานำสัตว์ตัวผู้ที่ไม่มีตำหนิมาที่ประตูเต็นท์นัดพบและถวายสัตว์นั้นเพื่อเขาจะเป็นที่โปรดปรานต่อพระยาเวห์เมื่อใครนำธัญบูชามาเป็นเครื่องบูชาถวายแด่พระยาเวห์ก็ให้เขานำแป้งอย่างดีมาถวายให้เขาเทน้ำมันลงบนแป้งและวางกำยานบนแป้งด้วยข้อคิดจากพระวจนะหลักในการถวายพระเจ้า หนึ่ง ถวายสิ่งที่ไม่มีตำหนิให้กับพระองค์ สอง ถวายสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพระเจ้า สาม ถวายตามกำหนดของพระเจ้าไม่ใช่ตามใจกำหนดของตัวเอง สี่ ตัวเราคือเครื่องบูชาที่ดีที่สุดที่ควรมอบถวายแด่พระองค์ไม่ว่าจะเป็นเวลาสติปัญญาความสามารถหรือทรัพย์สินก็ตามขอพระเจ้าอวยพรค่ะ